นี่คือน้ำมันมาใหม่นะ มันมาใหม่
เอาตรงไหนอะ
ได้พี่เท่งไปรอฝั่งนู้นเลยก็ได้
ไปรอฝั่งนู้น
พี่ส้มมานี่แหละครับพี่ส้มแจก ไม่เป็นไรครับ
ไหว้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณกันได้แต่อย่าไหว้กันเนาะ
รับข้าวด้วยจ้าข้าวหอมมะลิจ้า
วันวันแล้วใครรับแทนมาต่อตูด ไปรีบไปเลยของมันจะได้ระบายหมด ใครรับแทน
เรียกให้มารับของเราดีกว่า ใช่ที่รับผลกระทบจากแม่น้ำที่แบบ บุ่มไปเนี่ย รับเลยรับเลยไข่แพงนี่ หิ้ว เอาข้าวก่อนไหมข้าวก่อนไหม
ข้าวจะหนักก่อน
ไปเลยฟันด้วยนะจะใส่เยอะลงนะ
ไม่นิดเดียว ไม่มีฟันอย่าใช้นะ
ฟันกลัวเอาไปเลยมั้ง
ไม่เป็นค่ะไฟใหม่มึงอ่ะ
หนูฝากดูแบตด้วย ร้อนถ้าเข้าฝักหัวลันเตาเนี่ยปากมันไม่ได้เลย
เข้าเม็ดทุเรียนนะครับ
มันเป็นจิตสำนึก พยายาม ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นไหนก็ช่างที่ประสบทุกภัยประสบภัยขึ้นมาถ้าเรามีเวลาเราก็จะ เป็นผู้ให้มั่งเพราะว่าเราคิดว่า หนึ่งที่อยู่กลางน้ำเนี่ยมันของกินของใช้มันลำบากมากเลย เราก็จะทำเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะมีหลายหน่วยงานที่ช่วยกันเนี่ย คืออย่างแรกคือคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
ถูกต้องเลยจริงๆเราจะมาหลายวันแล้วค่ะตั้งแต่รู้ว่าสุโขทัยน้ำท่วมก็คุยกับที่บ้านเนาะคุยกับที่แม่แม่บอกว่าโอ้ตอนนี้คือน้ำกำลังจะทะลักเลยอย่างเงี้ย เราก็ตั้งใจแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราว่างพวกเราต้องรีบมานะจริงๆแล้วคืออยากจะมาตั้งแต่ช่วงที่แบบโอ้โห ท่วมกันต้องบอกว่าระเนระนาดเลยตอนนั้นนะคะตอนนี้บางที่เนี่ยก็คือโชคดีแล้วน้ำเริ่มลดแล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยังมีคนที่เดือดร้อนเยอะอยู่นะคะเราก็เลยต้องมาช่วยอย่างน้อยคือเราคนบ้านเดียวกันคนสุโขทัย ไม่ใช่แค่จังหวัดสุโขทัยนะเวลาที่มีอะไรเดือดร้อนถ้าเรามีเวลาเรามีโอกาสที่เราสามารถแบบ ช่วยเหลือนะเล็กๆน้อยๆนะคะ
บางทีเรา
ที่เราช่วยเหลือได้
ก็ไม่มีเวลาแต่เราก็ ยื่นมือ อะไรเขาเรียกบริจาค
กำลังทรัพย์
กำลังทรัพย์ไป
กำลังทรัพย์เล็กๆน้อยๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณกำลังทรัพย์ของ FC นะคะที่ติดตามรายการด้วยนะคะแล้วก็ สายบุญทุกๆท่านนะคะที่ร่วมบุญกันมานะคะส้มก็ปักเป็นบัญชีทางวัดไว้นะคะเพราะว่าวัดพลายเนี่ยเหมือน เป็นตัวแทนเลยนะคะพระอาจารย์นาคเป็นตัวแทนเลยเวลาที่มีชาวบ้านเดือดร้อนโดยเฉพาะคนจังหวัดสุโขทัยเดือดร้อนเนี่ยท่านก็จะ ออกมาช่วยเลยนะคะ
หลวงพี่ดีกว่าหลวงพี่เท่งนะเนี่ย
<laughs> หลวงพี่เท่งก็เป็นสายบุญในออนไลน์
เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้หลวงพี่เท่งทำดีตามนะเอาฝากด้วยเดี๋ยวมีหลวงพี่เท่งเข้านี่เดือนหน้า
ใช่ แล้วก็ช่วยกัน ใช่
อ๋อเดือนนี้ไง
เดือนนี้กันยา
เดือนนี้
26 26
ค่ะ
26 กันยาใช่
26กันยาเอ้าโอ้โห
หลวงพี่เท่งจะเข้าที่6กันยานี้
เอา
ก็ขอบคุณ
ครับสาธ
อาจารย์นาคุนะคะ
พระอาจารย์แล้วก็ขอบคุณพี่น้องแล้วขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอแล้วก็ นี่อะไรนะ
กู้ภัยบางแก้ว
กู้ภัยบางแก้วพอรู้ข่าวก็มาช่วยกันนะฮะ นะก็ขอให้น้ำลดเร็วๆกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับผม ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้